หนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อหกถึงสิบสาม ดาวิดได้รับการเจิมด้วยน้ำมัน เมื่อประเทศอิสราเอลอยู่ในความลำบาก พระเจ้าเรียกผู้วินิจฉัยให้เอาชนะวิกฤต แต่คนอิสราเอลขอให้ซามูเอลตั้งกษัตริย์ให้เหมือนประเทศอื่นๆ พวกเขาไม่ต้องการผู้วินิจฉัย ซามูเอลโกรธ แต่พระเจ้าบอกให้เขาทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ดังนั้นซามูเอลจึงให้ทุกคนในอิสราเอลจับฉลาก และซาอูลกลายเป็นกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอล ซาอูลถ่อมตัวแม้เมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่หลังจากชนะสงครามกับอัมโมน และได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากผู้คน เขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลง แทนที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้า ซาอูลเริ่มทำสิ่งต่างๆเพื่อผู้คน และทำสิ่งต่างๆเพื่อให้พวกเขาพอใจ ซามูเอลไปเยี่ยมซาอูลและเตือนท่านหลายครั้ง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนซาอูลจะฟังคำแนะนำของซามูเอลในตอนแรก แต่กลับลืมไปอย่างรวดเร็ว และกลับไปทำผิดพลาดแบบเดิมในการไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าเสียพระทัยที่เจิมตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงต้องการเลือกผู้ที่จะไม่ทำผิดซ้ำเหมือนอย่างซาอูล และคิดถึงพระประสงค์ของพระเจ้าเหนือความต้องการของผู้คนมาเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของอิสราเอล ซามูเอลไปที่เบธเลเฮมตามพระบัญชาของพระเจ้า เป็นการไปพบกษัตริย์องค์ที่สองของอิสราเอลที่พระเจ้าทรงเลือก ซามูเอลกล่าวว่าเขาจะถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าในเบธเลเฮม และเชิญเจสซีและบุตรชายของเขา เมื่อเอลีอับบุตรคนแรกของเจสซีปรากฏตัวต่อหน้าเขา ซามูเอลรู้สึกพอใจในเอลีอับตั้งแต่แรกพบ เขาคิดว่าเอลีอับจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม นี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ อย่าพิจารณารูปร่างหน้าตาหรือส่วนสูงของเขา ผู้คนดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระเจ้าดูที่จิตใจ บุตรชายของเจสซีตั้งแต่บุตรคนที่สองถึงบุตรคนที่เจ็ดเดินผ่านหน้าซามูเอล แต่ไม่มีใครเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ดังนั้นซามูเอลจึงถามเจสซีว่าเขามีบุตรชายคนอื่นๆที่ไม่อยู่ที่นั่นอีกหรือไม่ และเจสซีตอบว่าเขามีบุตรชายอีกคนหนึ่ง ลูกชายคนที่ไม่อยู่ที่นั่น เขาเป็นคนเลี้ยงแกะ คนเลี้ยงแกะไม่ถือว่ามีเกียรติอะไรเลยในสมัยนั้น ลูกชายที่รู้จักน้อยที่สุดในครอบครัว คนสุดท้อง เป็นคนเลี้ยงแกะ ชื่อของเขาถูกเปิดเผยในภายหลัง ซึ่งก็คือดาวิด ซามูเอลขอให้ส่งลูกชายคนสุดท้องไปหาเขา เมื่อดาวิดปรากฏตัว พระเจ้าตรัสกับซามูเอล จงลุกขึ้นเจิมเขาด้วยน้ำมัน พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจข้างในของดาวิด และทรงตั้งท่านให้เป็นกษัตริย์องค์ที่สองของอิสราเอล พระเจ้าทอดพระเนตรเห็นอะไรในจิตใจของดาวิด พระคัมภีร์บอกว่า ดาวิดทำผิดพลาดหลายอย่างเช่นเดียวกับซาอูล อย่างไรก็ตาม ดาวิดกลับใจเสมอ พยายามเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า และให้พระเจ้าอยู่ในจิตใจของเขา เขาไม่เคยทำผิดซ้ำ และพระเจ้าทรงพอพระทัยดาวิดสำหรับหัวใจของเขา ดาวิดไม่ใช่คนเพียบพร้อมและสมบูรณ์แบบ แต่เขารู้ว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยในเรื่องอะไร และพยายามดำเนินชีวิตที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย เรายังทำผิดและทำสิ่งผิดได้ เมื่อใดก็ตาม ที่สิ่งนั้นเกิดขึ้น ขอให้ระลึกถึงเรื่องราวของซาอูลและดาวิดที่เราพบในเนื้อหาวันนี้ และระลึกไว้ว่า ถ้าเราเป็นเหมือนดาวิด คือเปลี่ยนความคิดและการกระทำที่ผิดพลาด พระเจ้าจะทรงพอพระทัยในจิตใจของเรา